สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน แม่อ้อมจะมาเล่าเรื่องของสองบ้านนะคะ คือบ้านเปิดหรือคุณแขไข แล้วก็ของขวัญกับวันดี ซึ่งสองบ้านเนี่ยมันจะมาจากคนละจุดกันนะคะ ก็คือว่าแม่อ้อมมาเล่าเรื่องเปิดก่อนนะคะ อย่างที่ FC ห่วงกันว่าเปิด ที่ FC รู้ก็คือรู้แล้วว่านางมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยนางก็อยู่ที่บ้านเพื่อนแม่อ้อมแต่ว่าจริงๆนางมีเจ้าของนะคะ แต่เจ้าของนางเลี้ยงแบบนั่นแหละค่ะ ก็คือท้องแล้วก็ไม่เอาละไม่อยากเลี้ยงละหนึ่งท้องหนึ่งท้องที่สองท้องที่สามก็ปล่อยนาง ทีนี้บริเวณนั้นน่ะก็จะมีหลายบ้านที่เขาเลี้ยงแมวนะคะเขาก็เลี้ยงกันสองสามบ้าน นางอดไหมนางก็ไม่ได้อดหรอกแต่ว่า บังเอิญ นางมาคลอดลูกตรงที่บ้านของเพื่อนแม่อ้อมก็คือคงจะปลีกวิเวกมาเลี้ยงลูกของตัวเองอยู่ที่นี่เพื่อความสงบ คือนางก็รักลูกของนางนะคะนางก็เลี้ยงลูกจนลูกนางโตแล้วอะ แม่อ้อมก็ คือไม่รู้เหมือนกันนะว่านาง อะไรยังไงอะคือมารู้อีกทีนึงก็คือตอนที่เห็นนางไออะค่ะนางไอ แบบไอจนชามโฟมกระเด็นอะแล้วเสร็จแล้วก็ไปยืนมองก็เห็นเอ้า คือเนื้อตรงนมมันห้อยไงแม่อ้อมก็เลยเฮ้ย ก็เลย มาเล่าให้แม่เกียงฟัง เล่าให้เอฟัง เล่าให้พี่หนึ่งฟัง ก็เลยสุดท้ายก็เลย ไปช่วยกันจับอย่างที่เห็นแล้วก็ไปทำหมัน นางเป็น เนื้อมันนางเป็นซีสใน มดลูกแต่หมอก็ทำให้นางเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ ที่แม่อ้อมเอานางกลับมาวันนี้คือนางทำหมันแล้วอะไรแล้วคือแผลนางแห้งเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ต้องห่วงว่านางจะเจ็บไหมอะไรไหมคือทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วฉีดยาฆ่าเชื้อฉีดยาแก้ปวดทุกอย่างเรียบร้อยค่ะแล้วก็เลยเอามากลับไปที่เดิมเพื่อให้นางอยู่กับลูกของนางเพราะว่าเรื่องกินเรื่องอยู่ยังไงอะถึงยังไงแม่อ้อมก็ไปให้ทุกวันอยู่แล้วทั้งเช้าทั้งเย็นอาหารก็แม่อ้อมก็หลักๆก็คือเอาจากแม่เอถ้าขาดนิดๆหน่อยๆแม่อ้อมก็เอากับแม่เกียงเพราะว่าบ้านมันอยู่ใกล้กันบางทีแม่อ้อมลืมอย่างเงี้ย คือแม่อ้อมไม่ได้เสียค่าอาหารนะคะ <laughs> คือเอาจากสองบ้านนี้ไป คือหลักๆคือบ้านแม่เอแล้วถ้าไม่พอก็เอาบ้านแม่เกียงเพราะสองวันนี้เขาเลี้ยงแมวอยู่แล้วเขาเลี้ยงแมวจรอยู่แล้วด้วย แม่อ้อมก็เลยเอามาช่วยเลี้ยงอีกคนหนึ่งอีกบ้านหนึ่งอะค่ะนะคะก็ไม่ต้องห่วงนะคะก็คือลูกนางโตแล้วถามว่าน่ารักไหม นางน่ารักน่ารักอะค่ะลูกนางสวยนะคะ สวยทั้ง3ตัวเลยแต่เรื่องจะหาบ้านนั้นคิดว่าคงยากมากก็อยู่ตรงนี้ก็โอเคนะคะไม่มีใครมาทำร้ายไม่มีหมาไม่มีอะไรทั้งสิ้นก็คือ เขาอยู่ในกลุ่มของเขาอย่างนี้ดีกว่าพูดง่ายๆค่ะตรงนั้นมันจะมีกลุ่มของเขาก็คือเป็นกลุ่มแมวอะค่ะที่เขาเลี้ยงกันนะคะที่เขาอยู่กันมาเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเขาเจอกันเขาจะไม่กัดกันเขาจะเดินข้ามแบบสองบ้านสามบ้านคือที่วันนั้นเจอคือเขาเดินเอางี้ค่ะเดินผ่านแม่อ้อมไปเฉยเลยอะคือ ถ้าไม่จับก็เดินผ่านไปถ้าจับนี่เป็นเรื่องค่ะคือกัดเลยแล้วขู่ด้วยอะทุกอย่างก็คือ เนี่ยนางดุค่ะตอนนี้ทุกคนไม่ต้องห่วงนะคะคือนางปกติดีแล้วนางสบายดีแล้วพรุ่งนี้เช้าแม่อ้อมจะเอาอาหารไปให้แล้วถ้าเกิดถ่ายได้แม่อ้อมจะถ่ายมาให้ดูนะคะก็คือ ไม่ต้องห่วงค่ะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องบ้านที่สอง บ้านที่สองเนี่ยก็คือของขวัญกับวันดี ซึ่ง สองตัวเนี้ยเป็นแมวที่ถูกคนเอามาปล่อย ในสถูปที่ ถูกตีออกแล้ว มันก็จะเป็นฐานขึ้นมาใช่ไหมคะ สูงแม่อ้อมว่า สูงเป็นเมตรไหมอะเกือบอะ คือลึกลงไปมากอะเอางี้ดีกว่า แล้วก็คือจริงๆนางอยู่ประมาณ 2-3 วันแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าคนที่เอามาไว้เนี่ย เอาอาหารมาทุกวันหรือเปล่า แล้วเปลี่ยนน้ำอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแม่อ้อมไม่รู้นะคะ แต่พี่หนุ่มบอกว่ามีน้ำกับอาหารเม็ด ซึ่งเป็นอาหารเม็ดของแมวโตไม่ใช่แมวเด็ก แล้วก็มีผ้าพลาสติกคลุมไว้ครึ่งหนึ่ง คือพี่หนึ่งเขาได้ยินเสียงร้องเบาๆอ่ะ ตอนแรกก็นึกว่าเสียงนก เพราะว่ามันมีนกที่เสียงเหมือนแมวก็มีนะคะ นั่นน่ะ ก็ โชคดีนะคะ ที่พี่หนึ่งเจอวันนั้น แล้วพี่หนึ่งมาแบบมาเล่าให้ฟัง แม่อ้อมก็เลยบอกว่าต้องเอาออกมาให้พ้นจากตรงนั้นนะ ไม่ได้ ก็พอดีโชคดีที่พี่หนึ่งไปไว้อีกที่หนึ่ง ซึ่งมันปลอดภัยจาก ทุกๆอย่าง แล้วคืนนั้นฝนตกหนักมาก เช้ามืดฝนตก หลายชั่วโมงมากอะน้ำท่วมเลย ถ้าเจ้าสองตัวของขวัญพอดีวันนั้นคือตายนะคะ ตายเลย ตายจริงๆ ดู ไอ้คนปล่อยก็ช่างกระไรนะคะ ไม่แน่ใจก็คนแถวนั้นล่ะค่ะ น่าจะเป็นคนแถวนั้นอะ ตาแป๊วมากเลย ถ้าเกิดทิ้งไว้งั้นก็ตายอะดูคนทำ ก็โชคดีที่ได้ไปอยู่กับพี่ต้อย แล้วทีนี้พี่ต้อยก็ ส่ง ช่วงนี้พี่ต้อยก็ส่งวิดีโอให้แม่อ้อมทุกวัน คือเขารู้ว่าแม่อ้อมมาทำคลิปให้ทุกๆท่านได้ดู ทุกๆท่านมีความสุขกับความน่ารักของสองนางนะคะ ก็เลย คือนางร่าเริงมากอะ นางหลั่นล้าร่าเริงทั้งคู่เลยอะ คือ เป็นแมวที่มีความสุขอะ แล้วคิดดูสิคะว่าถูกทิ้งอยู่ในนั้น ไปตามนั่ง คือตอนถ่ายมานั่งตาแป๊วอยู่ในนั้นอะ เห็นแล้วสงสารมากเลยอะ ใจร้าย นี่ถ้าแม่อ้อมเลี้ยงแมวอะนะ สงสัยแม่อ้อมก็คงด่าคนทิ้งแมวเยอะมากเลย คือมันมีเยอะไงคะ เหมือนแม่อ้อมผ่านวัดทุกวันแม่อ้อมก็จะเห็นนะพูดจริงๆ ขับรถผ่านวัดเนี่ยนะคะ ทุกวันเมื่อก่อนนี้ตอนที่ทำงานเนี่ยวัดบางบอนเนี่ยค่ะ ก็คือแมวเนี่ยก็จะมีในส่วนอยู่ส่วนหนึ่ง อยู่อีกส่วนหนึ่ง หมาก็อยู่ส่วนหนึ่ง แต่แม่อ้อมมันจะเจอหมาซะส่วนใหญ่ บางวันเอามาทิ้งนี่ยังน่ารักน่ารักอยู่เลยนะคะ หมาแบบหมาพันธุ์นะน่ารักมากเลยเอามาทิ้งอ่ะ เราก็เฮ้ยหมาน่ารักมากเลยอ่ะ โทรศัพท์ไปบอกอาแล้วค่ะ อาหมาน่ารักมากเลยอ่ะ อาบอกอยู่ไหนอ้อมเดี๋ยว คือรุ่งขึ้นอีกวันหายแล้วค่ะ มีคนเอาไป ก็คือถ้าหมาน่ารักน่ารักมีคนเอาไป แต่ที่อยู่ที่วัดเนี่ย แบบหลบฝนนะคะ เต็มเลย <laughs> นั่งกันอยู่สลอน ไม่ <laughs> มีใครเอาไปค่ะ <laughs> ยังอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละ ก็อยู่กัน แต่มันก็ฉลาดนะหมาวัดอ่ะ ให้ของกินเนี่ยเลือกด้วยนะคะ อาหารเม็ดที่เขาไม่กินกันนะ เขากินข้าว เพราะบางวันก็มีหมาอยู่ที่แม่อ้อมเห็นมีอยู่2ตัวนะ มีผู้หญิง คือ3ตัว 3ตัวพี่น้องดิ มันจะอยู่ตอนนั้นมันยังไม่ได้ทำถนน เราก็เอ๊ะไอหมาสามตัวนี้มันอยู่ได้ยังไง เอ้า ลืมไปเลยแม่อ้อมเล่าเรื่องแมวต้องกลายเป็นเรื่องหมา <laughs> ไม่เล่าแล้วค่ะเอาเล่าเรื่องแมวต่อก่อน ก็เท่ากับว่าFC ไม่ต้องห่วงเรื่อง ของเจ้าเปิดนะคะแม่อ้อมยังดูแลอยู่ก็คือยังให้อาหารนางอยู่ทุกวันแล้วก็ลูกนางด้วยแต่ถ้าหากว่านางโตแล้วทั้ง3ตัวนางจะใช้ชีวิตของนางยังไงต้องมาดูอีกอะค่ะเพราะว่าแถวๆนั้นเขาก็แม่อ้อมก็เห็นแมวมันเยอะอยู่เขาก็เลี้ยงกันอยู่นะคะส่วนของขวัญกับวันดีแม่อ้อมก็จะ ส่งความน่ารักให้ดูอยู่บ่อยๆนะคะ FC ไม่ต้องห่วงนะคะแม่อ้อมขอขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่ฟังแม่อ้อมเล่านะคะแล้วก็เข้าใจที่แม่อ้อมเล่านะคะ ที่ว่าความเป็นอยู่ของนางอะไรเงี้ย นะคะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ